สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะกลับมา react กันอีกแล้วนะเป็น เอ็ม วี short film ของเวียดนามนะ ชื่อ
โอเค
คือ short film ความยาว สิบสอง นาทีนะคะ ซึ่งในคลิปของเราจะไม่ถึง สิบสอง นาที เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ไปดูข้างล่างนะคะ เพลงเวียดนามเพลงเดียวที่รู้จักก็คือเพลงที่อยู่ใน TikTok
<laughs>
ตือดือดือดือตือดือดือตือดือทีตือดือตือดือตือทีรู้จักเพลงเดียว แต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะเออ
อ่าอ่า
แต่นี่ก็คือเพลงจะเป็นเพลงเวียดนามอีกเพลงหนึ่งที่เราจะได้ฟังต่อไปนะคะ นักร้องเนี่ยนะ นักร้องชื่อ เดี๋ยวก่อนนะฟังจาก Google ก่อนนะคะ คือว่าเราออกเราออกสำเนียงเสียงไม่ได้จริงๆค่ะ เราพยายามออกเสียงแบบเวียดนามอยู่แต่ว่าเราด้วยความที่เราไม่คุ้นชินกับภาษา
เหวียน
เราก็เลยไม่รู้จะอ่านชื่อเขายังไงนะคะ
NguyenTranTrungQuan.
เหวียนเจียนจงกวน
นักร้องก็คือคุณเหวียนเจี้ยนจงกวนนะคะ แล้วเพลงที่เราจะมาฟังกันนะคะ ก็คือเพลง ออกเสียงยากอยู่แล้วว่า ฟัง Google ดีกว่านะ
Nước chảy hoa trôi.
นึกไฉควาโชย
นิกชัยฮาโช
นึกไฉควาโชยควาในภาษาจีนแปลว่าดอกไม้
ย ใน Google ก็แปลให้เราว่าน้ำดอกไม้แต่ว่าจริงๆแล้วมีคนที่มาแปลไทยนะคะเป็นบุปผาโรยรา
ควา เกาหลีก็ดอกไม้อืม บุปผาโรยรา พี จี สิบสามแฮะ
ใช่พีจีสิบสาม
อาร์ติสติก
ทำไมใส่ชุดเหมือนคนจีนเลย
ไอ้ก็เออมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะชุดประจำชาติของเวียดนามอะ
ไม่พี่ว่านี่ชุดคนจีนจริง
อืม
โอ้ยสวย รู้แหละว่า ซี จี แต่ก็สวย
อืมโอ้คุณภาพ
โอ้สวย
อุ้ยสวย
ดี
ว้าว้าเฮ้ยชอบ
ชอบชอบความบินเหรอ
ชอบ ชอบความบินแล้วแบบผมอะแบบผมมัน <laughs> พริ้วดี
อ๋อ คนเดียวกัน คนเดียวกัน
อืม
นี่มันชาติเดียวยังชาติเดียวกันอยู่นะ
โอ้แต่เขาสวยมากเลยนะไอมีน
ผู้หญิงเหรอ หรือว่า
ผู้ชาย
ผู้ชาย เหมือนเหมือนตรงฟานปูป้ายเลยอ่ะ
เออเออประมาณนั้นใช่ใช่
แบบ
อืมอืม
<laughs> หน้าเขาสวยเลยนะ
อืม
แต่ชอบหน้าผู้หญิงด้วยอ่ะ
ใช่
ผู้ชายเขาคงไม่เลือกผู้หญิงอะไรอ่ะ
อืม ดอกไม้แบ่งครึ่ง
ตกใจนึกว่ามือเปื้อนเลือดแสงสีแดง
ไม่ใช่ คือยังไง อ้า
ตอนนี้คือตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปฮะดูจากทรงผมแล้วมันมีตอนที่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไอ้อ่ะ นี่ไม่ได้โดนงูกัดนะเนี่ย
งงไปหมด คือธนู เป็นธนู จุ่มพิษเหรออาบยาพิษเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันแบบ ไม่น่าใช่นะเขาอาจจะแบบ เหมือนแบบว่าคนเราเราสะกิดแผลอะไรแบบนี้เปล่าแต่ก็แบบแหมเป็นพระราชาอ๋อ
อื ม โอ
ก็ชอบกันแหละ
้
เลือกผู้หญิงคนนี้มาโอ้โห
ว้า
เหมือนที่แรกเลือกผู้หญิงคนนี้มาแล้วไงแบบเออที่แรกก็รักแต่ว่าเหมือนพอรู้ตัวแล้วว่าแบบอืมก็
อืม
วางยา เป็นพี่ที่วางยา
หนูหนูหนูคิดอยู่หนูคิดอยู่
<laughs> เห็นไหมก็เขาเลือกเราอะบีมอ้าวเป็นเราซะงั้น อ๋อไม่ได้เลือกคนเดียวพี่
โอ้
ว่าน่าโดนรังแก นางเอกเหรอ
อ๋อ อ่าอ่า
อ้าว
ตัวซิปตัวซิป
อืม
โอ้ย
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบตบอ่ะไม่ชอบคนตกแย่งกันคนไม่ชอบ แต่มันก็ชิงดีชิงเด่นเป็นปกติอะ
ฮะ อะไรอ่ะ องค์องครักษ์ให้อะไรมาโอ
โอ้
้ พิษหรือเปล่า
ผมกดไปแล้ว
เออนี่นี่นี่
เหมือนมันก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เหมือนน้ำกรดเออ เออ
นั่นแน่เขาคือแผนการใหญ่ของเขาว่า
เอ๊ะ ฮะฮะฮะ เอ๊ะ โอ้
อ๋อ อันนี้กลับมานี่คือเหตุการณ์ก่อน
อืมโอ้อืม
<laughs>
โอ้
น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยพี่พี่เริ่มสงสารนะ
องครักษ์คือตัวร้าย
พี่ว่าเขาต้องเป็นคนวางแผนมาแล้วทั้งหมด
ร้าย อ๋อ องครักษ์อาจจะชอบแบบองค์ชายอยู่หรือเปล่า นี่ไงเห็นไหม
อ๋อเอื้อมมือนึกว่าเอื้อมมือหาพระเอกไม่ใช่
ฮะ
อันนี้คือนักร้องอันนี้คือนักร้อง
อ๋อนี่นะฟอง
เออ
เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยเนอะ แบบ
มันก็มันเป็น short film นะเธอ
<laughs>
เข้าใจคำว่า short film
พูดอะไร nonsense จริงๆเลยเรา
พี่แนะนำว่ามันเป็น short film มาตั้งแต่แรกนะ เขาดูห่วงใยนะ
<laughs> คิดอืม
อืมเขาน่าจะชอบแหละ อืมประมาณนั้นแหละ
อืม
น่าจะแบบชอบแต่ว่าไม่รู้ตัวหรือเปล่าหมายถึงว่าที่เป็นเจ้านายอ่ะ
อืม เนี่ยเหมือนแบบหักห้ามใจอยู่
อื้อหือ
ร้ายมากเลย
รอยยิ้มคือร้ายมาก
โอ้ยยิ้มกริ่มเธอร้ายมาก
อ๋อ
อ่า
ไม่ชอบไม่ชอบ น่าสงสารนะ
อืม
ทำใจไม่ได้อ่ะ
โอ้สายตรงสายตานะ โอ้ยสงสารอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาเขาเล่นดีนะ
อืม
เขาเล่นเอาเรารู้สึกจะเป็นบ้าแทนเขาเลยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ท่านดื่มสิดื่ม ดูเข้าไปเอ๊ะ
ดีแบบอืม
เอ๊ะ
นี่มันซีรีส์จีนที่แบบว่าชิงรักหักสวาท
<laughs>
ที่พี่ไม่ชอบดูอ่ะ ที่แบบต้องมาชิงรักหักสวาทโอ้มันแบบ
ให้ดื่มก่อน ไม่ไม่แฮะโอ้
อืมยาพิษจริง
อืม โอ้
เห็นไหมตรงฟานปูป้าย
อืม
โอ้ยเขาเขายิ้มชัยชนะไป
อ๋อ
สงสารนาง
ทำไมหนู โล่งใจ ไม่หนูแล้วโล่งอก โอ้ อ้า เห็นไหม ยิ้มกริ่ม อืม
เขาดูอะไรอาวรณ์
อืม
แต่เขาก็อยู่กับคนนี้
อะไรวะเนี่ย
เขาก็คงรักแหละ
แต่เสียงดีมากเลยอะ อ้าว เกิดใหม่ เนี่ยมาเกิดใหม่หรือเปล่า
แต่นี่ยังไม่ตายเลยนะ
นางเอกนะ
โอ้ยมันเห็
อ๋อ
น
อ๋อโอ้
เขาไม่ได้ คือเขารู้อะว่าคนที่เขารักก็ทำให้คน
อืม ใช
คนคน่ ดีคนหนึ่งเปลี่ยนเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วเขาเขาก็ไม่ได้เกลียดคนนั้นไงประเด็นคือ
เขาก็ไม่ได้เกลียด
เขาไม่ได้เกลียดอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ็นดูรักคนนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยรักและเอ็นดูแต่ไม่ได้รักใคร
อืม เออ โอเค
น่าสงสารจัง
ตอนที่ความจริงเขาก็แบบว่ายังคำนึงถึงยังคิดถึงผู้หญิงอยู่
แบบเขาไม่ได้อยากฆ่าใช่ป่ะเขาไม่ได้อยากกำจัดให้พ้นทางอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้ว่าผู้หญิงไม่ได้ผิด
อ่า เออ
แต่เขาก็ไม่เลือกที่จะฆ่าผู้ชายนึกออกปะ
อ่า
เออ แต่เราว่า
โอ้
เราว่า black man นะผิดนะ
อ่า
แบบดูยั่วยุมีแผนการเขามีแผน
อ่า องครักษ์อะ
เขามีแผน
ร้ายแบบ
เออ แล้วใน short film อันนี้นะคะเพลงของเขาเนี่ยมีซับคำบรรยายภาษาไทยด้วยเพราะมากนะคะยังไงก็ไปฟังกันได้นะคะ
อืม
แล้วก็เราจะแปะลิงก์ เอ็ม วี อื่นๆเผื่อว่าชอบแนวนี้กันนะคะก็ไปตามดูได้นะแต่ก็คือเพลงเขาเพราะอยู่แล้วนะคะไป
อืม
ลองฟังได้เดี๋ยวไล่ไล่ลิงก์ให้นะคะด้านล่างนะคะฟังเพลงเวียดนามครั้งแรกเป็นไงบ้างวิว ที่ไม่ใช่ใน
ก็
TikTok
หนูเอาจริงๆอ่ะเพลงเวียดนามหนูเคยฟังแค่เพลงเดียวคือเพลงที่ดังใน TikTok อ่ะ แต่ว่าหนูอ่ะเคยฟังเพลงเวียดนามแบบผ่านๆอ่ะที่มันเป็นแนวป๊อปอะ ที่มันมีเออ
อ๋อเหรอ แต่เสียงของนักร้องก็คือพอ
ใช่ใช่
แล้วเอ็ม วี ก็คือทำแบบ น่าสนใจ
อืม
เป็น short film ที่ดูเพลินๆได้อ่ะ
ใช่แบบว่าการผลิตของเขาอ่ะการทำการทำแบบว่าหนังสั้น
อืม เขาใช้จำนวนคนเสื้อผ้าสวย
อืม ใช่เสื้อผ้าสวยมาก
แต่ น่าจะใช้ ซี จี เข้ามาช่วยเยอะทำให้ตัว
อืม
ตัว short film มันดูแบบดีเลยทำให้ดูแบบเหมือน production ใหญ่แต่ซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะคะแต่ดูโดยรวมแล้วคือดี
อืม ใช่ อืม อืม
มันออกแนวแฟนตาซีแหละมันสวย
ชอบอ่ะ <laughs> เออ
บุปผาโรยรา เดี๋ยวเราจะ เอาเสียงจาก Google มาแปะ ก็คือชื่อเพลง
Nước chảy hoa trôi.
ศิลปิน
Nguyễn Trần Trung Quân.
ยังไงฝากติดตามเพลงของ
Nguyễn Trần Trung Quân.
ด้วยนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะให้ศิลปินได้นะคะที่ช่องของเขาได้เลยเดี๋ยวโบแปะลิงก์ให้ข้างล่างนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราหั่นตัว short film ไปเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นไปดูกันเองค่ะ